หายหาย สวัสดี สวัสดี ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม ลูกเพจ ลูกช่องที่เคารพ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง Niyari แลฝันหวานกับรายการเล่าให้ฟังแลฝันหวานช่วงนิยายสีชมพู ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่น ที่จะไม่ให้ทุกคนลืมเลยก็คือ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Niyari ด้วยนะคะ ก็ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะเนาะ กับเรื่องที่มีชื่อว่า
The Challenger Gang สูตรรักจับหัวใจคุณชายเย็นชา ตอนที่ 5 นายผีดิบทำธุระส่วนตัวเสร็จ เรียบร้อยก็มานั่งหน้านิ่ง ไม่สนใจว่านายยังจะดิ้นประท้วงให้ปล่อยหรือไม่เมื่อเห็นว่าวิธีนี้ไม่ได้ผลนายยังจะเปลี่ยนแผนใหม่ เธอดิ้นสเปะสปะไปทั่ว พยายามดันนาฬิกาปลุกที่วางอยู่ข้างตัวนั้นให้หล่นพื้น จะได้มีคนได้ยินและเข้ามาช่วยเธอได้ทันท่วงที เฮ้ย ฮึบ ฮึบ นายยังพยายามดันนาฬิกาปลุกไปเรื่อยๆ เฮ้ย เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ เสียงสามหนุ่มดังขึ้น นายยังหันไปมองอย่างดีใจ ทั้งสามเดินเข้ามาดูหนอนชาเขียว นายยังดิ้นขลุกขลักอยู่บนเตียงของวุนซู โดยที่เจ้าตัวนั้นยังคงนั่งหน้าตึงอยู่ข้างๆ นี่ของเล่นชิ้นใหม่ของนายเหรอฮุนซู อูจินเดินเข้ามานั่งบนเตียง ดึงผ้าปิดปากของนายยังออก นายยังรีบสูดอากาศเข้าปอดลึกๆ เฮือกใหญ่ทันที อีตาบ้า ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ ผ้าอุดปากหลุดหนอนชาเขียวก็แหกปากทันที โอ้ย จะแหกปากทำไมเล่า หูจะแตกอยู่แล้ว ฮุนซูแย่งผ้าจากมืออูจินและปิดปากนายยังไว้เหมือนเดิม ฮันน่า คุณชายปาร์ค นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยนายอ่ะ แค่คืนแรกก็เผด็จศึกครูสาวตัวแสบเข้าซะแล้ว ไม่ธรรมดาจริงๆเพื่อนเรา ฮูเซกะเซาเดินเข้ามานั่งใกล้หนอนชาเขียวอีกคน เฮ้ย ยี่นี่นะเหรอ ให้ฟรีๆอย่าหาว่าฉันดูถูก ฉันไม่ได้พิศวาสหรอกนะ ฮุนซูเหยียดปากดูท่าอีตาผีดิบนี่น่าจะเกลียดผู้หญิงทุกคนบนโลกเสียแล้ว แล้วยายตัวแสบนี่ขึ้นมานอนบนเตียงของนายได้ยังไง อินซุน ก็เป็นอีกคนนึงที่เปิดประเด็นเรื่องนี้ ก็ยายตัวแสบนี่ขึ้นมาโวยวายที่ห้องของนอนของฉันตั้งแต่เช้า แหกปากอยู่นั่นแหละ ฉันรำคาญก็เลยมัด อย่างที่พวกนายเห็นเนี่ยแหละ ฮุนซูอธิบายเพื่อนพยักหน้าเข้าใจ ร้ายนักหรอ โฮเซเดินเข้ามาดูนายยังไกลๆฉันว่าเรามาหาเรื่องทำให้ครูคนใหม่ของนายกระเด็นกระดอนออกจากตำแหน่งนี้ดีไหมคุณซู โฮเซเสนอทุกคนหัน มามองโฮเซอย่างสนใจ แล้วจะทำยังไงยายตัวแสบนี่ถึงจะกระเด็นกระดอนออกไปได้ในเมื่อแม่ฉันจับเซ็นสัญญาไปแล้วถ้าเราผิดสัญญาเราก็ต้องจ่ายเงินค่าปรับบานแน่เลยแม่ฉันคงไม่ยอมแน่ฮุนซูกังวล นายก็ทำให้ยายนี่เป็นคนผิดสัญญาเองสิวะจะยากอะไรโฮเซทำเสียงเจ้าเล่ห์ แล้วต้องทำยังไง อินซุนถามแทน ก็เล่นงานยายนี่ให้อ่วมจนยายนี่ทนไม่ได้ลาออกไปแล้วก็ถ้ายายนี่เป็นฝ่ายออกไปก่อนก็ถือว่าผิดสัญญาแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วไหม โฮเซวางแผนให้ทุกคนฟังสองหนุ่มพยักหน้าเอาด้วยแต่อูจินกลับขัดขึ้นมา ก่อนว่า แล้วนายแน่ใจได้ยังไงว่าแม่ของฮุนซูจะไม่หาครูคนใหม่มาให้ดีไม่ดีเกิดคุณนายปาร์คโมโห จับนายแต่งงานกับยายคุณหนูอะไรนั่นนายไม่แย่เหรอ อูจินคิดรอบคอบเสมอ เออใช่สินะเราลืมคิดข้อนี้ไป โฮเซเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเอายีนี่ไว้ก่อนเพราะอย่างน้อยๆเราก็มีเกราะกำบังยืดเวลาในการออกเดทไป อินซุนสนับสนุน แต่ฉันไม่ชอบยายตัวแสบจอมวุ่นวายนี่จริงๆฮุนซูมอง หนอนชาเขียวที่นอน อยู่ข้างๆ ที่หยุดประท้วงไปเพราะเหนื่อยแล้ว แต่ฉันว่ามียายนี่ก็ยังดีกว่ามีแม่พวกสาวๆที่เป็นตัวแทนวันนั้นนะเพราะแต่ละคนเห็นแล้วละเหนื่อยใจแทน อูจินนึกถึงภาพแม่พวกสาวๆที่มาเป็นตัวแทนของแต่ละโรงเรียนวันนั้นทุกคนจัดหนักจัดเต็มมากทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแต่งหน้ากันสะโบะ จนไม่รู้จะโบ๊ะยังไงแล้ว แต่ฉันไม่ยอมให้ยายตัวแสบลูกสาวยายป้ามหาภัยนั่นดัดนิสัยฉัน ให้ได้หรอกนะมันเสียศักดิ์ศรี ฮุนซูไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมก็ต้องยอมมันก็ขึ้นอยู่กับครูของนายว่าจะทนนายได้แค่ไหนกันหรือถ้าทนไม่ได้จะลาออกไปก่อนมันก็เป็นเรื่องของเขาเพราะเราไม่ผิดยายนี่ไม่มีความสามารถเองอูจินอธิบายฮุนซูมองหน้าเพื่อนสามหนุ่มพยักหน้าพร้อมกัน เป็นอันตกลงว่าเอาตามนี้ โอ้ โห นายยังประท้วงทั้งหมดหันมามองหนอนชาเขียวที่ดิ้นขุกขากพร้อมกัน ฉันว่าตอนนี้เราควรจะปล่อยตัวประกันของเราไปก่อนดีกว่าดูสีหน้าซีดๆเป็นศพแล้วนั่นน่ะ อูจินพูดแล้วเดินเข้ามาดึงผ้าอุดปากของนายยังออกนายยังรีบสูดหายใจ เฮือกใหญ่เข้าลึกๆแก๊งชาเลนเจอร์แกเธอออกจากการเป็นหนอนชาเขียวนายยังถอนหายใจโล่ง ถ้าพวกแก๊งบ้านี่ทิ้งเธอไว้ นานกว่านี้มีหวังเธอได้เป็นตะคริวตายเพราะเลือดลมไม่เดินแน่ๆณโรงพยาบาล คุณน้าเป็นยังไงบ้างคะโซลิมแวะมาเยี่ยมคุณคิมที่โรงพยาบาลแต่เช้าก่อนไปเปิดร้าน <laughs> น้าดีขึ้นมากแล้วจ้ะ นี่น้าก็ขยับตัวได้เยอะแล้ว หมอให้ทำกายภาพบำบัดนิดหน่อย คุณคิมขยับตัวจะลุกนั่ง อุ๊ย อย่าพึ่งดีกว่าค่ะคุณน้ารอให้หายดีก่อนแล้วค่อยลุกดีกว่านะคะ โซลิมวิ่งเข้ามาห้าม น้าลุกได้แล้วจ้ะ คุณหมอบอกให้ขยับตัวบ้าง ร่างกายจะได้ฟื้นเร็วๆ คุณคิมอธิบาย คุณน้าทานผลไม้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวโซริมปอกให้ ขอบใจนะจ๊ะ คุณคิมยิ้มเอ็นดู แล้วนายยังล่ะเป็นยังไงบ้าง ทำงานมีปัญหาอะไรหรือเปล่า โซริมทำหน้าเย ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เนี่ย กลับมาหาโซริม พังเล่านั่นเล่านี่ให้ฟังว่าเทมารยาทคุณชายบ้านนั้นสนุกมากเลยล่ะค่ะ <laughs> โซริมหัวเราะกลบเกลื่อน ความจริงแล้วเธอไม่รู้สถานการณ์ของเพื่อนเหมือนกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นายยังไปด้วยเหรอจ๊ะ คุณคิมถาม ไปด้วย โซริมทำหน้างง ใช่สิ คุณคิมยังไม่รู้ว่าอีตาเทรนเนอร์เลวนั่น ชิ่งเงินไปเมืองนอกเสียแล้ว ตายตายตาย ตายแน่โซริม ว่ายังไงล่ะจ๊ะโซริม นายังไปบ้านคุณชายคนนั้นด้วยเหรอ คุณคิมคาดคั้น นายังจำเป็นต้องโกหกเพื่อเอาตัวรอด ใช่ค่ะ นายังไปด้วย เพราะไม่รู้ว่าเทรนเนอร์จะทำงานได้ดีแค่ไหน นายังทำหน้าที่แทนคุณน้าได้ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ <laughs> โซริมหัวเราะกลบเกลื่อน หนูโซริมพูดแบบนี้น้าก็ค่อยสบายใจหน่อย เนี่ยยังเป็นห่วงอยู่เลยว่าเทรนเนอร์คนใหม่ของเราจะเอาคุณชายปาร์คอยู่หรือเปล่า ท่าทางร้ายไม่เบา แต่ถ้านายังไปด้วยแบบนี้น้าก็เบาใจ คุณคิมพูดออกมาอย่างโล่งอก แต่สำหรับโซริมทุกอย่างมันคับแน่นอยู่ในอกจนจะระเบิดตายอยู่แล้ว คุณน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นายยังเก่งจะตาย คุณชายบ้านนั้นน่ะจะร้ายสักแค่ไหน ก็มาเถอะค่ะ นายยังอ่ะบ่ยั่นอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้ถ้านายยังกลับมา โซริมช่วยบอกให้นายังมาหาน้าที่โรงพยาบาลได้ไหม น้ามีเรื่องจะคุยกับนายัง นะ เปา โซริมงานเข้า <laughs> ได้สิคะ ได้สิคะ เดี๋ยวบอกให้นะคะ ให้นายังมาเยี่ยม <laughs> โซริมยิ้มแย่ๆ อย่าว่าแต่บอกเลย ตอนนี้นายังจะเป็นยังไงเธอเองก็ไม่รู้ชะตาชีวิตของเพื่อนคนนี้ เพราะเพื่อนของเธอไม่ได้ติดต่อกลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คุณน้าทานผลไม้ดีกว่านะคะ ดูสิ น่ากิน น่ากิน เธอพยายามเปลี่ยนเรื่อง คุณนายคิมรับจานผลไม้เล็กๆ ที่โซริมยื่นให้ แล้วที่ร้านเป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะโซริม มี ปัญหาอะไรไหม ไม่มีนายังหนูคงยุ่งน่าดู แน่ อุตส่าห์ชวนคุยเป็นเรื่องอื่นแล้ว คุณน้ายังวกกลับมาเรื่องนายังจนได้ ก็ยุ่งนิดหน่อยนะคะคุณน้า แต่ไม่เป็นไรโซริมทำไหวค่ะ เรื่องแค่นี้เองสบายมากเลยค่ะ เธอยิ้มร่าเริง นี่ถ้าน้าหายเมื่อไหร่นายังก็คงได้กลับมาดูแลร้านอย่างเต็มที่ เดี๋ยวนะไปดู เทรนเนอร์ของเราเอง คุณคิมวาดหวัง โซริมเหงื่อตก คุณน้าต้องตามไปดูไกลหน่อยแหละค่ะ เพราะอีตาเลวนั่นเชิดเงินหนีไปไกลแล้ว โซริมคิดในใจ ค่ะ แต่ตอนนี้โซริมว่าคุณน้านอนดีกว่านะคะ โซริมไม่อยากให้นายังมาหาว่าดูแลคุณน้าไม่ดี นะคะ เธอทำเสียงเศร้า หาทางเลี่ยงประเด็น เอ หรือว่าระหว่างพักฟื้นน้าไปช่วยโซริมที่ร้านดีไหม เป็นตัวแทนนายังไง <laughs> อย่าเลยค่ะ ขนาดคุณน้านอนที่โรงพยาบาลโซริมยัง กุเรื่องตั้งเยอะ แต่แล้วถ้าคุณน้าไปที่ร้านจะไม่แย่ให้เลยคะ เธอโวยวายในใจ โซริมว่าคุณน้าพักผ่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากันที่หลังค่ะ ตอนนี้ก็สายมากแล้วโซริมขอตัวไปที่ร้านก่อนนะคะ แล้วโซริมจะมาเยี่ยมใหม่นะคะคุณน้า โซริมรีบหาทางชิง เพราะถ้าขืนอยู่นานกว่านี้ มีหวังความลับแตกแน่ๆ ไม่ได้แล้ว เธอต้องรีบติดต่อนายัง ไม่อย่างนั้นงานนี้เกิดวิกฤตแน่ๆ ณ บ้านคุณชายตระกูลปาร์ค นายังหลุดออกมาจากห้องของคุณซูได้ก็กินเวลาเกือบ2 ชั่วโมง เธอโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง คิดหาวิธีปราบนายผีดิบนั่นให้ได้ คราวนี้เห็นทีว่าจะเจอศึกหนัก เพราะจากเหตุการณ์เมื่อครู่รู้เลยว่าพวกนั้นกำลังเตรียมเล่นงานเธออยู่ กริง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  เสียงโทรศัพท์มือถือของนายยังกรีดร้อนออกมา จากโลกแห่งความคิด เมื่อเห็นว่าเป็นเบอร์ของโซริม เธอจึงรีบกดรับสายทันที ว่าไงโซริม นายยัง ทำเสียงร้อนรน เพราะว่าแม่ของเธอจะเป็นอะไร นายัง แกเป็นยังไงบ้าง ไอ้พวกนั้นทำอะไรแกหรือเปล่า โซยิงยิงคำถามทันที ฉันสบายดี แม่ของฉันเป็นยังไงบ้าง นายยังถามกลับทันทีเช่นกัน คุณน้าสบายดี แต่ตอนนี้ก็เริ่มถามหาแกแล้วอะ แล้วแกตอบว่ายังไง ฉันก็บอกไปว่าแกต้องควบคุมเทรนเนอร์ในการดัดนิสัยคุณชายปาร์คอยู่นะสิ ดีแล้ว แกอย่าให้แม่ฉันรู้นะว่าไอ้เทรนเนอร์บ้านั่นหอบเงินของแม่หนีไปแล้วอะนายยังกำชับ ฉันก็ไม่รู้จะปิดบังได้นานแค่ไหนนะ นายยัง เพราะวันนี้แม่ถามหาแกตั้งเยอะ นี่ยังบอกว่าถ้าหายแล้วจะมาคุมเทรนเนอร์ด้วยตัวเองอีก จะให้ทำยังไงดีล่ะแก โซลิมทำเสียงหนักใจ ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องพยายามถ่วงเวลาไว้ให้นานที่สุดนะโซลิม ถ่วงเวลายังไงล่ะ นี่อีกไม่กี่วันแม่แกจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว แล้วคราวนี้เขาก็ต้องรู้เรื่องทุกอย่าง เอายังไงดีล่ะนายัง แล้วตอนนี้อาการของแม่เป็นยังไงบ้าง ก็แข็งแรงดี ขยับร่างกายได้เยอะแล้ว หมอให้ทำกายภาพลูกบัตรทุกวัน ฉันว่าอาทิตย์หน้าก็ต้องออกจากโรงพยาบาลได้แล้วล่ะ โซลิมเดาอาการ ถ้าอย่างนั้นโซลิมแกไปติดต่อหมอที่เป็นเจ้าของไข้แม่ บอกว่า เวลาอาทิตย์หนึ่งเราไม่แน่ใจว่าอาการของแม่ จะดีขึ้นไหม แล้วขอเวลาเพิ่มเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนายยังสั่งการ แกจะบ้าเหรอให้แม่แกอยู่โรงพยาบาลอีกเป็นอาทิตย์ แม่แกเบื่อตาย เบื่อยังไงก็ต้องทำ เพราะตอนนี้ฉันยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย ขอให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางก่อนได้ไหม เดี๋ยวฉันจะพยายามหาทุกทางออกทุกอย่างเอง นายยังขอร้องเพื่อน ก็ได้ก็ได้ แต่ฉันไม่รับปากนะ ว่าแม่ของแกจะทำยัง ที่ตัวแกต้องการหรือเปล่าน่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะหาเวลาออกไปคุยกับแม่เอง แต่ตอนเนี้ยแกไปบอกหมอเจ้าของไข้แม่ไว้ก่อนเลยนะ ว่าขอเวลาเพิ่มอีก1 อาทิตย์ ได้ได้ แกเอาชื่อหมอมา นายยังบอกข้อมูลหมอเจ้าของไข้ ขอบใจมากนะโซริม นายยำซาบซึ้ง แกไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอก เอาเรื่อง ทุกอย่างของตัวเองให้จบก่อน ค่อยมาขอบคุณฉันก็ยังไม่สาย และตอนเนี้ยงานของแกไปถึงไหนแล้ว โซริมถามถึงภารกิจที่นายยังต้องทำ ตอนแรกก็นึกว่าจะแค่มาเทมมารยาท ให้นายนั่นแล้วก็จบๆไป แต่ที่ไหนได้ เรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยสิโซริม อ้าวทำไมอะเกิดอะไรขึ้น ก็นายผีดิบนั่นไม่อยากไปออกเดทกับผู้หญิงที่แม่หาไว้ให้อะสิ นอกจากไม่ไปออกเดทแล้ว ก็ยังไม่อยากเทมมารยาทอะไรทั้งนั้นน่ะ นายยังระบาย แกก็บอกกับคุณนายปาร์คไปเลยสิ ว่าลูกชายเขาขัดขืน โซริมเสนอ ถ้าคุณนายปาร์คอยู่ก็ดีละสิ เขาเพิ่งบินไปดูงานอีก2 อาทิตย์กว่าจะกลับ ฮะ แบบนี้ก็แสดงว่าแกต้องอยู่บ้านกับนายนั่น2 ต่อ 2เหรอ โซริมทำเสียงตกใจ มีสมุนเขาด้วย นายยังแก้ให้เพื่อนเข้าใจถูก แย่จังเลยเนาะ โซริมทำเสียงหนักใจ มันมีเรื่องแย่กว่านั้นอีกแก มันยังมีเรื่องที่เลวร้ายกว่านั้นอีกเหรอ โซริม ฟังแล้วเครียดแทน นอกจากในนั่นแล้วที่จะไม่อยากเทนมารยาท นายผีดิบยังรวมตัวกับแก๊งคิดจะกลั่นแกล้งฉันให้ทนไม่ได้ แล้วหอบผ้าหอบผ่อนหนีกลับบ้านอีก นี่แก๊งบ้านี่มันร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ ถ้ามันลำบากมากนะ แกก็ไม่ต้องทำ นายยังแกกลับมาแล้วค่อยหาทางแก้ทางอื่น โซริมสงสารเพื่อน ไม่ได้หรอกโซริม ตอนนี้ฉันเซ็นสัญญากับเขาแล้ว ถ้าฉันผิดสัญญา โรงเรียนของเราต้องโดนฟ้อง เสียเงินค่าปรับอีกแน่เลย นายยังท้อ อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้วะโน่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ แล้วแบบนี้จะทำยังไงอะ แกไม่ต้องเป็นห่วงฉันโซริมทำทุกอย่างที่ฉันบอก เรื่องนี้ฉันจะต้องจัดการเองจำไว้นะ แกถ่วงเวลาแม่ไว้ให้มากที่สุด และอีกอย่างหนึ่งอย่าให้แม่รู้เรื่องนี้เด็ดขาด เข้าใจไหม นายยังกำชับ โซริมพยักหน้า ได้ได้แกดูแลตัวเองดีๆนะนายัง โซริมเป็นห่วง ขอบใจมากนะเพื่อนรัก โซริมวางสายไปแล้ว แต่นายยังถือโทรศัพท์แนบหู การทำอะไรที่มันกระทบกระเทือนต่อจิตใจของคนที่เรารักมันลำบากใจเหลือเกิน เธอจะถอยหลังอีกไม่ได้อีกแล้วหรือเพราะโรงเรียนของแม่จะมีปัญหา นายยังคงทนไม่ได้ ที่สิ่งที่แม่รักที่สุดจะต้องมาพังทลายเพราะความไม่เอาไหนของเธอ ไม่ได้ไม่ได้ เธอต้องพยายามปราบคุณชายตระกูลนั่นให้ได้ ไม่อย่างนั้น เธอนั่นแหละที่จะแย่เสียเอง หลังจากที่คุยกับโซริมเมื่อคืน นายยังก็รีบตื่นแต่เช้า จะออกไปเยี่ยมแม่ เธอคิดว่าจะหลบเลี่ยงออกไปเงียบๆ ไม่ให้คนที่บ้านรู้ เพราะกว่าที่นายผีดิบนั่นจะตื่นก็คงอีกนาน <laughs> ฮือแต่เมื่อเธอเดินออกมาจากห้อง นายยังก็ต้องอ้าปากค้างตกใจเมื่อเห็นฮุนซูทานข้าวต้ม มื้อเช้าอยู่ที่โต๊ะอาหาร หน้อย อีตาผีดิบเอ้ย ที่เมื่อวานฉันไปปลุกแทบตายไม่ยอมตื่น แถมเมื่อวานยังเล่นงานฉันสะอ่วม แต่วันนี้กลับตื่นเช้าตั้งแต่6 โมงมานั่งทานอาหารเช้า ยังสบายอารมณ์ได้ ฮึแบบนี้มันต้องแกล้งกันชัดๆ จะไปไหน นายผีดิบหันมาถามน้ำเสียงเย็นชา ฉันจะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล นายยังพูดความจริง นี่มาทำงานได้แค่ไม่กี่วัน เธอจะหาข้ออ้างและทิ้งหน้าที่แล้วเหรอ ฉันไม่ได้หาข้ออ้าง แต่ว่าฉันต้องไปเยี่ยมแม่จริงๆ แม่ของฉันไม่สบาย ฉันไม่ให้ไป เพราะมันยังอยู่ในเวลางาน แรงน้ำใจที่สุด นายจ้างหน้าเลือด แต่แม่ฉันไม่สบายอยู่นะ นายไม่รู้สึกว่ามันใจร้ายเกินไปหน่อยเหรอ มันก็เรื่องของเธอ ใครจะเป็นจะตายไม่เกี่ยวกับฉัน นายเลือดเย็นเอ้ย นายยังด่าเขาในใจ ฉันรู้ว่าเธอกำลังด่าฉันในใจ ฮุนซูพูดดัก ชิ อย่ามาทำตัวเป็นผู้รู้ไปหน่อยเลย ขอร้องแล้วนะคุณชายปาร์ค ฉันขอออกไปเยี่ยมแม่หน่อยได้ไหม ฉันใช้เวลาไม่นานหรอก แล้วฉันจะรีบกลับมา นายยังอ้อนวอน ฮุนซูยิ้มเหยียด ฉันบอกแล้วไง ว่าใครจะเป็นจะตายไม่เกี่ยวกับฉัน อยากไปเยี่ยมแม่นัก ก็ลาออกไปเลยสิ นายยังกำหมัดแน่น อยากจะต่อยหน้าหล่อๆของนายผีดิบนี่ซะเต็มประดา โกรธเหรอ ทนไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ลาออกไปสิ ไปดูแม่เธอโน่น แม่กำลังป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ เหตุผลมันก็น่าจะพอให้เธอต้องผิดสัญญาอยู่แล้วนี่ฮุนซูทำเสียงกวนประสาท เอาสัญญาขึ้นมาขู่ พอรู้ว่างานนี้ถ้าใครผิดสัญญาก่อน มีหวัง จ่ายค่าจ้างปรับ อ่านแน่ๆ นายยังกัดฟันกอด วันนี้ มันเป็นวันของนาย อย่าให้ถึงวันของฉันบ้างแล้วกัน ฉันจะทำให้นายต้องร้องขอความกรุณาเลยทีเดียวป้าคุณซู ฮึ ถ้าอย่างนั้นนายก็มาเริ่มเรียนรู้มารยาทการ take care ผู้หญิงสักทีเถอะ ฉันเสียเวลามานานแล้ว นายยังชักโมโห จะทำอะไรก็ทำ ไม่ได้สักที ทวงเวลาอยู่นั่นแหละ มารยาท take care ผู้หญิง ฉันต้องเรียนไปทำไม ฮุนซูไม่ได้ใส่ใจ ก็ทำให้ผู้หญิงเขาประทับใจนายยังไงเล่า นายยังพูดเสียงห้วน ชักจะโมโหแล้วนะ ผู้หญิงอย่างพวกเธอต้องได้รับการ take care ด้วยเหรอ แค่ใครมีเงิน จ่ายพวกเธอก็วิ่งตามเป็นพรวนแล้ว ไม่ต้องเสียเวลา take care หรอก อีตาผีดิบเอ้ยดูถูกเพศแม่สุดๆ แบบนี้ทนไม่ได้แล้ว นายยังโกรธควันออกหู แทบจะฉีกเนื้อนายผีดิบเป็นชิ้นๆ เธอโกรธจนแทบควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เดินตรงเข้าไปหานายผีดิบ อย่านะนายยัง ถ้าเธอทำอะไรนายนี่ แม่ของเธอต้องเดือดร้อนนะ ความรู้สึกส่วนตัวดีชั่วกระชากเธอไว้ นายยังข่มอารมณ์แบบสุดๆ ก็แล้วนายอยากจะให้ฉันมา train มารยาทอะไรล่ะ เธอกัดฟันพูด ยังคิดไม่ออก และตอนนี้ก็ไม่มีอารมณ์คิดด้วย นายผีดิบกวนโทสะสุดๆ นายยังนับ1 ถึง 10ในใจ เพื่อแม่ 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 ท่องไว้นายยัง เธอบอกกับตัวเองอย่างนั้น แล้วเมื่อไหร่นายจะมีอารมณ์เล่า แบบนี้ก็เสียเวลาคนอื่นเขานะสิ เธออยากให้ฉันมีอารมณ์เหรอ ฮุนซูมองหน้า ตากุ้มกิ่ม นายยังเอามือปิดอกตัวเองแทบจะทันที อย่าคิดอะไรบ้าๆกับฉันเลยนะ ฮุนซูทำเสียงในลำคอ นี่คิดว่าตัวเองน่าพิศวาสขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงได้ท่าทางระวังตัวแจแบบนั้นน่ะ หรือว่ามันเป็นแค่ท่าทางที่เอาไว้เรียกร้องความสนใจจากผู้ชายฮะ ว่าแต่ตัวเอง innocent ไร้เดียงสาขนาดนั้นเลย ทนไม่ไหวแล้วโว้ยเพียฝ่ามือของนายยังกระทบหน้านายผีดิบอย่างแรง นายนั่นหน้าแดงเป็นรอยริ้ว ความโกรธพุ่งปี๊ขึ้นทันที นี่เธอกล้าตบฉันเหรอ นายผีดิบนั่นโกรธจัด เออ นายยังมองมือตัวเอง กับมองหน้าของนายผีดิบนั่น แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำอะไร ชามข้าวต้มก็ลอยอยู่บนหัวเธอ แล้วเทราดลงมา นี่แน่ฮุนซูเอาชามข้าวต้มที่ตักมาไม่กี่คำเทราดบนหัวนายยัง ก่อนจะตามด้วยเครื่องเคียงอื่นๆ ที่กินข้าวกับข้าวต้ม เขาเททุกอย่างที่ฟ้าได้ลงบนหัวเธอ ลูกสมุนอยู่แถวนั้นก็ตกใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเธอสักคน นายยังไอแฮกๆในหายใจไม่ทัน ก่อนที่น้ำเหยือกใหญ่จะเทตามลงมา แคกแคก พอแล้ว นายยังปัดสเปะสปะ ไอจนหน้าแดง ฮุนซูผลักเธอจนล้มลงพื้น ผลัก ก้นนายังกระแทกพื้น แทบจะพัง สำหรับคนที่บังอาจตบหน้าฉันฮุนซูพูดเสียงลอดไรฟันก่อนจะสะบัดตัวเดินหนีด้วยความโกรธทิ้งให้นายังนั่งไอสำลักจนหน้าตาเนื้อตัวแดงไปหมดแถมยังเจ็บตัวเพราะโดนผลักจนก้นจำเบ้านายยังปี๊แตกวิ่งเข้าไปในห้องไม่ได้จะอ่อนแอร้องไห้ใครเห็นไม่ได้เขายิ่งสะใจที่แกล้งเธอได้ไม่เอานายยังอย่าร้องไห้เธอเข้มแข็งสิ ความหวังทุกอย่างอยู่ที่เธอแล้วนะหญิงสาวบอกตัวเอง สูดน้ำมูกฟืดฟาด